สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านยินดีการ Art Talkative กันอีกครั้งนี่คือสกู๊ปโกจิล่ากับข่าวสารเกี่ยวกับก็อดซิลล่านะครับในวันนี้ก็จะเป็นข่าวสั้นๆเกี่ยวกับ Godzilla and Kong ไม่สิ Godzilla Kong The New Empire นะครับ ก็ X เนาะไม่รู้จะอ่านยังไงดี Godzilla Kong ไปเลยแล้วกัน ซึ่งในเว็บ Godzilla Movie.com เนี่ยมันก็มีข่าวที่น่าสนใจปรากฏขึ้นมานะครับว่า Godzilla Kong ตัวนักแสดง เคลี ฮอตเทิลถ้าผิดขออภัยนะครับ ซึ่งรับบทเป็นน้อง Jia ในก็อดซิลล่าปะทะคองเนาะเป็นเด็กสาวของเกาะกะโหลกที่รอดชีวิตคนเดียวมานะครับ และเธอก็เป็นใบ้ นะคือในข้อมูลเขาบอกว่าบทของเธอเนี่ยจะมีเยอะ และสำคัญมากกว่าก็อดซิลล่าปะทะคองนั่นเอง ซึ่ง ก็อาจจะเป็นอะไรที่น่าสนใจบวกกับกังวลนะครับว่าบทของคนเนี่ยมันจะไปกลบหรือว่าแบบ ทำให้หนังมันดูไม่สมดุลกันหรือเปล่านะครับ ในหัวข้อเขาบอกว่าเคลลี่ฮอตเทิลเนี่ย ก็ถ้าที่จำได้บทนี่การแสดงเรื่องแรกใช่ไหมในก็อดซิลล่าปะทะคองอะเนาะ เป็นการแสดงครั้งแรกอะ Break Out Role ในอดัมวินการ์ด Godzilla vs Kong ในช่วงปี 2020 ซึ่งตอนนี้ 2023 เธอก็โตขึ้นแล้วแหละ นักแสดงรุ่นเยาว์นั้นก็ได้กลับมารับบทเดิมอีกครั้งในบท Jia ในหนังภาคต่อ Godzilla Kong The New Empire กำกับโดยอดัมวินการ์ดเจ้าเก่านะครับ ไม่ใช่แค่ว่าตัวละครของเคลลี่เนี่ยจะกลับมาอีกครั้งใน MonsterVerse นะครับ แต่บทของเธอนั้น ได้รับการยืนยันว่า reporting นะครับ reportedly อะไรสักอย่างนี่แหละได้รับการรายงานว่าจะมีความสำคัญ much larger ไอ้ตรงนี้แหละ ผมแบบกังวลนิดหน่อย much larger แสดงว่ามันบทเธอเนี่ยต้องใหญ่มากๆ และมีความสำคัญมากกว่าเดิมในก็อดซิลล่าปะทะคอง เพราะถ้าเกิดใครย้อนกลับไปดูก็อดซิลล่าปะทะคองอ่ะในบรรดา part มนุษย์ด้วยกันเนี่ยบทของ Jia ก็น่าจะเยอะที่สุดด้วยเช่นกันนะครับ ในบรรดา part คนด้วยกันเองอะเนาะ ผมก็เลยกังวลว่าถ้ามันใหญ่กว่านี้อีกเนี่ยแสดงว่าบทของเธอเนี่ยอาจจะกินเปอร์เซ็นต์ไปถึงครึ่งหนึ่งของหนังหรือเปล่า ซึ่งมันก็ปกติแหละหนังสัตว์ประหลาดส่วนใหญ่เนี่ยอย่างไม่ได้หนังก็อดซิลล่าญี่ปุ่นเนี่ยก็อดซิลล่าก็ปรากฏตัวในหนังอยู่ที่เปอร์เซ็นต์ประมาณ 20% เท่านั้นนะครับคือไม่ได้เยอะเท่าไหร่อยู่แล้ว แต่ก็มีความเป็นไปได้ว่าบทของ Jia ในภาคต่อเนี่ยอาจจะไปพร้อมกับตัว kaiju ไงก็เลยเมื่อเธอแบบคุยกับคองรู้เรื่องเนาะบทของเธอเนี่ยก็อาจจะผจญภัยไปพร้อมกับเหล่าไททันเลยก็ได้นะครับ นอกจากอะไรเนี่ย KDM tease about her character อะไรคือ KDM นอกจากอะไรสักอย่างเนี่ย เกริ่นนำเกี่ยวกับตัวละคร character ที่จะมีความสัมพันธ์แล้วก็ Impact มากขึ้นในหนัง Godzilla Kong Plot นะครับ เราก็ยังไม่รู้อะไรเพิ่มเติมว่าบทบาทของเธอนั้นจะเป็นยังไง แต่เราก็ได้คาดการณ์ว่า ความสัมพันธ์ของบทบาทตัวละครนี้กับคองเนี่ย ก็น่าจะมีอะไรให้เล่นอีกเยอะในหนังภาคต่อนะครับ แล้วก็ถามคนอ่านว่าอ่ะคุณมีทฤษฎีอะไรเกี่ยวกับตัวละคร ของตัวละครเจียในหนังภาคต่อหรือไม่ก็มาคอมเมนต์กันได้อะไรแบบนั้นนะครับ ดังนั้นอ่ะผมก็จะมาพูดถึงแบบเล่นๆกันนะครับ อย่างที่บอกไปเจียเนี่ยเป็นสาวใบ้เป็นผู้รอดชีวิตคนเดียวของเกาะกะโหลกนะครับ จริงๆผมก็แอบแบบ เนื้อไหมใน Kong Skull Island เนี่ยถึงคนบนเกาะอาจจะไม่แสดงอารมณ์อะไรมาก แต่ มันเป็นชนเผ่าที่มีความสำคัญต่อเรื่องราวเนาะก็เสียดายที่เธอรอดแค่คนเดียวนะครับ อาจจะมีความเป็นไปได้ว่าใน Hollow Earth เนี่ยก็อาจจะมีคนเช่นกัน คนที่แบบหนีหัวซุกหัวซุนเอาชีวิตรอดท่ามกลางโลก kaiju อารมณ์เหมือนไอ้นั่นน่ะก็อดซิลล่าในฟิกไตรภาคเนาะที่มีเผ่าโฮทูอาเนี่ยก็เอาตัวรอดได้ท่ามกลาง Godzilla Earth กับสังคมเรียกว่าไงนะสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนไปเนาะไม่แน่ในโลกใต้ดินเองเนี่ยเจียก็อาจจะเจอกับ จะเรียกว่าไงอะ บรรพบุรุษหรือว่าแบบเครือญาติต่อกันเหมือนที่คองเนี่ยพยายามตามหาญาติ แล้วก็เจอลิงตัวใหม่ ไม่รู้เป็นญาติกันหรือเปล่านะครับใน teaser เนาะ ก็จะเป็นการเดินทางของตัวละครเจียด้วยก็ได้นะครับ นอกจากคองกลับบ้านเจียเองเนี่ยเธอก็ต้องมีที่อยู่ของตัวเอง เพราะ ในแง่คอนเซปต์ของก็อดซิลล่าของการกลับบ้านใช่ไหมตัวละครเจียเองเนี่ยก็เป็นชนเผ่าที่เหมือนหลุดต่อโลกอะ่ะ ตอนนี้เจียก็ไม่ได้อาศัยบนเกาะกะโหลกแล้ว เธอก็อยู่กับ Hollow Earth ในตอนจบของก็อดซิลล่า vs Kong ใช่ไหมไม่แน่เธอเองก็ต้องตามหาบ้านที่แบบมีครอบครัวหรือว่าแบบญาติสนิทหรือว่าแบบมีเชื้อสายเดียวกันของเธออยู่เนาะ ก็อยากจะเห็นการพัฒนาตัวละครมากขึ้นนะครับ เพราะยังไงผมเคยบอกไปหลายครั้งเลยว่าหนังสัตว์ประหลาดต่อให้มันคือหนังสัตว์ประหลาด part คนเนี่ยมันก็ต้องสำคัญที่สุดนะครับ แต่มันจะยากขึ้นถ้าเกิดเป็นหนังสัตว์ประหลาดตีกันเอง เพราะเกิดหนังสัตว์ประหลาดตีกันเองเนี่ย คนมักจะอยู่แบบ นอกกรอบอะ แน่นอนคนดูก็จะไม่สนใจคนเลยนะครับ ถ้าเกิดเป็นคนตีกับสัตว์ประหลาดอ่ะเขาจะได้ คนก็ต้องสำคัญเนาะ เพราะว่าคนเองก็ต้องหาวิธีรับมือไง ไม่ว่าจะเป็นหนังเดี่ยวก็อดซิลล่าหรือไม่ก็เป็นคิงคองหนังเดี่ยวของเขาเองอะไรแบบนั้นนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะสั้นๆนะครับ แล้วท่านผู้ชมคิดยังไงกับบทบาทของตัวละครเจียใน MonsterVerse หลังจากนี้เนี่ยก็มาคอมเมนต์กันได้นะครับ ถ้าใครชอบคนนี้ก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันได้สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ